สารนิเทศ ลู่ที่สี่ อจีราบ้านบุญ และลู่ที่ห้า พรณัชชา เอ็มเจสวิมมิ่ง
Take your mark.
นักกีฬาคนใดลืมแว่นไว้ที่ซ้อมนะครับ สีแดงสายขาวนะครับ ให้มารับได้ที่โต๊ะผู้ประกาศนะครับ นักกีฬาคนใดลืมแว่นตาไว้ที่สระซ้อมเมื่อกี้นะครับ สีแดงสายสีขาวนะครับ ให้มารับได้ที่ โต๊ะผู้ประกาศนะครับ
รายการที่ สี่สิบสาม กบ ห้าสิบ เมตร เจ็ด ปีชาย ชุดที่หนึ่ง ลู่ที่หนึ่ง นภธรชมรมว่ายน้ำศรีสะเกษ ลู่ที่สอง อนาวิน มารีรักษ์ ลู่ที่